สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Guรีวิวนะครับวันนี้ ทำเมนูง่ายๆครับผัดกะเพราแต่ไม่ใช่เป็นกะเพราหมูนะครับเป็นกะเพรากากหมูนะครับ เราก็ซื้อนี่มาครับกากหมูนะครับ50 บาทนะครับ วิธีการทำทุกคนก็รู้นะครับทำง่ายๆไม่ยากนะครับกะเพราก็ทั่วไปครับผัดกะเพรา แต่ผมจะใส่เป็นพริกแห้งแทนนะครับ เรามาลงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวตัดกากหมูก่อนนะ กากหมูนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับกินกันยังไงใส่อย่างนั้นนะครับกินเยอะใส่เยอะกินน้อยใส่น้อยนะครับ โอเคไหมครับแล้วก็กินแค่ผัดนิดหน่อยนะครับแค่ว่าพอกินนะครับ ก็จะมาผัดกากหมูเดี๋ยวหากล่องไฟก่อนนะ สวย มาครับก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งไฟก่อนเลยนะครับ มาแล้วไฟมาแล้วนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะเทน้ำลงไปเลยน้ำมันนะครับ พุทลงไปนะครับนิดหน่อย เดี๋ยวจะคั่วๆนิดหน่อยนะครับ รสชาติก็แล้วแต่เพื่อนๆจะรังสรรค์นะครับแต่ว่าก็ผัดให้ดูครับ เมนูกะเพรามันก็ง่ายๆนะครับมาน้ำพริกน้ำเห็ดหอมอะไร เตรียมมาซีอิ๊วขาว น้ำตาลนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับมันก็มีแค่นี้แหละครับผัดกะเพราของเรานะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอาไปปุ๊บ ตั้งไฟเสร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมพริกแห้งนะครับผมตำไว้นะครับ คั่วก่อนเลย เอาให้หอมๆหน่อยนะครับโอ้ยฉุนเปิดฮูดก่อน เฮ้ยฉุนมากจริงครับโอ้โห ดูการจามก็รู้ครับว่าฉุนจริง ปรุงก่อนเลยนะครับผมก็จะใส่รสดีไปนะครับช้อนพูนๆนะ ปรุงไปก่อน ไม่ไหวค่อยเติมนะครับเติมนู่นเติมนี่ไปเรื่อยนะครับ น้ำตาลนิดนะช้อนหนึ่ง นะครับ เติมเข้าไปนะครับ เติมเข้าไป ซีอิ๊ว นิดนึงนะครับเอาแค่เปลี่ยนสีนิดนึง พอ อย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวมันดำเมี่ยมนะ เห็ดหอม น้ำมันหอยครับ เพิ่มความแฉะให้กะเพรานิดนึงนะครับแล้วก็ ซีอิ๊วเห็ดหอมนะครับ ไปคั่ว ลวกเข้าไปครับ น้ำเปล่านิดนึงปื้อพอให้นะครับ สีของกะเพราพริกแห้งมันจะออกไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนิดหน่อยนะครับเพิ่มน้ำมัน ซอสเห็ดหอมหน่อยเอ้ย อ้าว ตันซะแล้วเห็ดหอมผมตันแล้วนะครับเดี๋ยวเบาไฟนิดนึงนะ แล้วก็คลุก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  จะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับวุ่นวายนิดนึง อ้าว เฮ้ย เฮ้ยฉุนจริงๆขอโทษด้วยครับเพื่อนๆครับโอ้ฉุนมาก เพื่อความอร่อยมันต้องฉุนนิดนึงนะครับ วนไปครับวนพอน้ำเริ่มข้นแล้วนะครับ ใส่แคบหมูลงไปนะครับ กากหมูที่อยากกินนะครับ ผมใส่ไปครึ่งเดียวก่อนนะ โอ้โห น่ากินนะครับกะเพราลงนะครับ ลงไปเลย เพิ่มไฟได้นะครับชั่วโมงนี้เพิ่มไฟเคี่ยวให้แห้งก่อนนะครับ ว้าวปิ้วไปไหนใส่เข้ามา โอ้โห กะเพราแคบหมูนะครับโอ้โหน่ากินมากขอบอกเลยครับ ทำกินเองที่บ้านก็อร่อยนะครับทำขายก็ดีนะครับเพราะเพื่อความอร่อยนะครับ น้ำปลาเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับตัวกากหมูที่เขาทำมาเขาใส่เกลืออยู่แล้วนะครับแล้วก็ มันจะทำให้เค็มอยู่แล้วนะครับอ้าวเสร็จแล้ว เมนูมันเสร็จไวจริงๆนะครับแป๊บเดียว ต้องทักอะไรเยอะตักใส่จานเลยครับรอเสิร์ฟทีเดียวครับ ราดข้าวสวยร้อนๆไข่ดาวแบบ กึ่งสุกกึ่งดิบหน่อยหามๆนะครับโอ้โหตักใส่เข้ามา คลิปนี้ประมาณ3วิครับ เป็นล้านวิวหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ กะเพราแค๊ปหมูนะครับโอ้โหน่ากินจริงๆดูโอ้โหสีสันสวยงามเลยนะครับอันนี้ ไม่ได้ใช้อะไรแต่งสีเลยนะครับก็คือ สีเพียวๆแล้วผมแต่งภาพไม่เป็นอยู่แล้วนะครับผมเล่นดิบๆเลย ชิมครับชิม อร่อยใช้ได้ครับ ทำกินดูเลยเพื่อนๆ สำหรับคนชอบกินกากหมูนะครับคอลลาเจนล้วนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายลาไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบาย
Guรีวิว